แป๊บนึงนะ ทำไมหัวมันยุ่งได้ขนาดนี้เนี่ย สวัสดีครับ ตาบวมใช่ครับนอนเยอะเกินไป เป็นไงกันบ้างทุกคน ไม่สบายเหรอมีน้ำมูกนิดหน่อยครับเพราะเหมือนว่า เวลานอนอ่ะเหมือนแอร์มันเป่าเป่าหน้าทั้งคืนเลย ก็เลยแบบมีน้ำมูก มีน้ำมูกแล้วก็จะ panic ไปเองว่าแบบติดหรือยังวะ Hi สวัสดีต้า ขอบคุณครับ เป็นยังไงกันบ้าง หายหน้าหายตาเลยตัวฉัน ช่วงนี้ระวังตัวกันด้วยนะทุกคนรวมถึงผมด้วย พยายามไม่ไปไหน ขอบคุณครับ ผอมลงหรือเปล่า ผอมลงหรือเปล่า ผอมลงไหมหรอ ก็ไม่นะก็น้ำหนักก็แบบเท่าๆถอดปลั๊กตัวเองด้วยคืออะไรวะ อะไรคือถอดปลั๊กตัวเองวะ จบแล้วเหรอใช่ครับเรียนจบแล้วเกรดออกเรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้ทำอะไรล่ะครับช่วงนี้ ก็แบบ เล่นเกมนอน สวัสดีครับปูเจ เรียนจบแล้วเป็นไงมันก็ ใจหนึ่งมันก็ดีใจแหละอีกใจหนึ่งมันก็แบบ ทำอะไรดี ถึงแม้ว่าตอนเรียนก็จะมีคำถามว่าแบบเออทำอะไรดี อะไรวะปลั๊กไฟ อ๋อ เครื่องกรองอากาศก็ต้องเสียบไว้ดิ เดี๋ยวจะมาเล่นกีตาร์ให้ทุกคนฟังนะครับ ก็ไม่มีอะไรทำแล้ว แต่เสียงไม่ค่อยมีนะ ช่วงนี้นอนกี่โมงโอ้โหช่วงนี้แบบคือ ช่วงนี้เซฟนอนดึกมากเลยอะแบบ ตีสามตีสี่ ก็เลยแบบพักผ่อนไม่เยอะเท่าไหร่ คือเดี๋ยวนี้ แบบนอนยากอีกแล้วอะแบบนอนไม่ค่อยหลับ ไม่หลับเลยอะแบบ ข่มตานอนแบบ ต้องใช้เวลาประมาณแบบ ชั่วโมงหนึ่งอะชั่วโมงกว่า เพราะเวลานอนบางทีเดี๋ยวนี้แบบเปิดอะไรแบบพวกเสียงที่มันแบบกล่อมให้หลับได้อะแล้วตั้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง45 นาทีอะจนเสียงแบบมันไม่มีแล้วยังเรายังนอนไม่หลับเลย เพลงอะไรดีทุกคน เพลงอะไรดี โอ้ย เพื่อนเพื่อนปั่นจังเลยครับเพื่อนเพื่อนทำไม ต้องมาปั่น เพลงนี้ก็เคยเล่นแล้วแหละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เพลงขอ เพลงฝืนฝืน ฝืนจริงๆกีดกันข้อพิเศษ วันนี้ทานหมูกรอบเลยโหช่วงนี้คือไม่ได้กินเลยทุกคน คือแบบไม่ได้แตะเลยเหมือนว่า มันหากินยากขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะหรือแบบร้านที่ชอบ ก็แบบไม่ค่อยเปิดอ่ะ ไม่เคยมีใครเลยทำฉันเป็นได้อย่างนี้วันคืนที่น่าเบื่อมีชีวิตขึ้นทันทีแค่มีเธอเข้ามา แค่นี้ก็รู้ว่า เธอคือพรุ่งนี้ที่ฉันรอ ไม่น่ารอด แววตาที่เธอมองทำหัวใจฉันสั่นไหวแค่คำธรรมดาทำฉันเพ้อลอยหลุดไป ทุกครั้งที่ต้องลา ทำใจฉันวุ่นวาย ให้ถึงพรุ่งนี้เลยได้ไหม ฝืนฉันฝืนไม่ได้แล้ว ไม่รู้ถ้าฉันคิดไปเกินกว่านี้จะผิดไหม ยอมฉันยอมแพ้ ขอเปลี่ยนเพลงแล้วทุกคน <laughs> รู้สึกว่า เพิ่งตื่นได้แหละ เพิ่งตื่นได้ไม่นาน พอมาคำนี้คือ ไม่จริงละ รู้เลยว่ามันไม่ได้ <laughs> เราจะฝืนต่อไป ฝืนไปอีกสักพักหนึ่ง ไว้ถ้าพร้อมจะมาเล่นให้ใหม่นะครับ จริงๆจริงๆขอไป <laughs> รับบทเป็น ไม่พูดดีกว่าโอ้ครูแต่ละเพลงของครูก็ มันก็ไม่ได้ร้องง่ายเลยนะ เริ่มหิวละ ไม่กล้าร้องแล้วอะ <laughs> อะไรนะ ไม่พูดดีกว่าเหรอโอเค <laughs> แย่จังไม่น่าหยิบมันเลย อยู่บ้านเป็นไงบ้างครับก็ บางทีก็เบื่อครับบางทีก็รู้สึกว่า ใช้เวลาในหนึ่งวันมันไม่ค่อยคุ้มอ่ะ อ้าว อ๋อขอโทษขอโทษทุกคน แย่ละตอนนี้ทุกคน ผมโดนด่าครับมีคนแชทมาด่าบอกว่าไม่ต้องมาร้องครับ <laughs> แย่จัง กีตาร์ก็ยังดีดไม่ดี แอบมองอยู่อย่างนี้ก็ดีเท่าไร ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย อาจเสียเธอไป ก็ได้ เก็บไว้ อาจได้รักนานกว่าพูดไป แค่ได้ใกล้กับเธอก็พอ อย่าไปขออะไรให้เสีย ไม่ใช่ว่าไม่รักเธอ แต่คือฉัน ไม่กล้าจะ บอกไป ก็กลัวว่า เธอ <laughs> แย่จัง เธอ ก็กลัวว่าถ้าฉันพูดแล้วเธอจะหายไป ก็ไม่พูดดีกว่า กลัวเธอตอบมา ว่าไม่ได้คิดอะไร จริงแย่ พอแล้วดีกว่าทุกคนผมว่า วันนี้มันไม่ค่อย work เท่าไหร่ เราควรไป warm เสียงก่อน <laughs> ขำกันใหญ่เลยสนุกละสิ เพราะมากนี่คือ ขอบคุณครับถึงจะรู้ว่ามันไม่เพราะก็ตาม <laughs> อย่าหัวเราะได้ปะไม่มีแต่คอมเมนต์ที่แบบฮ่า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  มีแต่คนหัวเราะ เอ็นดูเสียงเสียงหายไปแล้วครับ อ่ะเราจะร้องเพลงฝืน ตามคอนเซปต์ อ่ะเพลงสุดท้ายละก่อน จากไปนะครับในค่ำคืนนี้ อะไรนะ เมื่อกี้อะไรนะ อ๋อให้กินน้ำ กินน้ำก็ไม่ได้ช่วยแล้วครับมันไม่ได้ทำให้ร้องเพลงเพราะขึ้นหรอก อะไรนะชอบเสียงคีย์บอร์ดคืออะไร อะ เช้าที่ไม่มีฝนพรำมา ความเงียบเหงาบนหยาดน้ำตา วันเวลาที่ดีกำลังจะจากฉันไป ฉัน โอ้ เรื่องของเรา แมลงนั้นที่แขวนอยู่บนเพดานพัดลมเพดานที่พัดเอ่ยเอ่ยไม่มีใครเลยที่เอ่ยในตอนนี้ ฉันทั้งที่รู้ว่าไม่มีทางแต่เราพากเพียรกันไปทำไม สิ่งที่เรารู้ต้องลงเอยด้วยความเสียใจ โอ้ รักของเรา จากนี้ ไป ต้องฝืนอีกเท่าไร เท่าไร แค่รู้ว่าตอนนี้ฉันมีเธออยู่และฉันอบอุ่นใจ และหากวันนี้คือวันสุดท้าย ขอให้เป็นคืนวันที่ดีของเรา โอ้รั ของเรา จากนี้ไป ต้องฝืนอีกเท่าไหร่ แค่รู้ว่าตอนนี้ฉันมีเธออยู่และฉันอบอุ่นใจ และหากวันนี้เป็นวันสุดท้าย ขอให้เป็นคืนวันที่ดีของเรา โอ้ท่อนสุดท้ายผมไม่ร้องนะครับ ตื่นตื่น ขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวผมไปแล้วนะครับทุกคนก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันดีๆนะครับก็ ปลอดภัยนะครับ ไว้ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ